ลับมาอีกครั้งพร้อมดีไซน์ที่ฉีกทุกขอบเขตของสกูตเตอร์สไตล์สตรีท ด้วยรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและดุดัน โครงสร้างตัวถังทรงเหลี่ยมแบบ Naked Concept ถูกปรับให้มีเส้นสายคมชัดมากขึ้น โชว์เฟรมเหล็กกล้าอย่างลงตัวกับไฟหน้าเลดทรงกลมคู่ใหม่ที่ให้ความรู้สึกเท่แบบอัตลักษณ์เฉพาะตัว เพิ่มความพิเศษด้วยล้อแม็กขนาด สิบสอง นิ้วพร้อมยางหนาแน่นที่ช่วยให้การขับขี่มั่นคงบนทุกสภาพถนน ตัวถังออกแบบให้ดูแน่นกระชับและมีความสปอร์ตยิ่งกว่าเดิมเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความโดดเด่นไม่เหมือนใคร ขุมพลังและสมรรถนะที่พัฒนาใหม่ Honda Zoomer X สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ อี เอส พี บวกขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สี่ จังหวะระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ให้การตอบสนองอย่างแม่นยำและประหยัดน้ำมันสูงสุด พร้อมระบบระบายความร้อนด้วยอากาศที่ได้รับการปรับจูนให้ทำงานเงียบและมีประสิทธิภาพมากขึ้น การขับขี่จึงราบรื่นและเร้าใจในทุกย่านความเร็ว ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ V-Matic ถูกพัฒนาให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้น เพิ่มแรงบิดในรอบต้นเพื่อการออกตัวที่รวดเร็ว และยังรักษาความเสถียรเมื่อขับในเมืองหรือเส้นทางโค้งชัน Zoomer X รุ่นใหม่นี้ยังคงเป็นสกูตเตอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งความสนุกและความคล่องตัวได้อย่างลงตัว เทคโนโลยีล้ำสมัยและฟังก์ชันอัจฉริยะ ปี สองพันยี่สิบหก Honda ได้เพิ่มเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้ Zoomer X ฉลาดและสะดวกสบายกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแสดงผลแบบ Full Digital แอล ซี ดี ที่บอกข้อมูลครบถ้วนเช่นความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันและการแจ้งเตือนระบบ Smart Key ที่สามารถตรวจจับการเข้าใกล้ของเจ้าของรถ อีกทั้งยังมาพร้อมระบบ Idling Stop ช่วยดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อหยุดนิ่ง ประหยัดพลังงานและลดมลพิษระบบเบรก ซี บี เอส ช่วยกระจายแรงเบรกหน้าหลังอย่างสมดุล ทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ Zoomer X ยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C รองรับการชาร์จสมาร์ทโฟนระหว่างเดินทางอีกด้วย ภายในและความสะดวกสบายที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เมือง แม้จะเป็นสกูตเตอร์ขนาดเล็กแต่ Zoomer X สองพันยี่สิบหก ได้ออกแบบพื้นที่นั่งให้กว้างขึ้น เบาะนั่งสไตล์สปอร์ตแยก สอง ระดับให้ความสบายทั้งผู้ขับและผู้ซ้อน โครงสร้างตัวถังถูกปรับให้มีความแข็งแรงแต่เบากว่าเดิม ทำให้ควบคุมง่ายในสภาพการจราจรแน่นขนาด ใต้เบาะมีพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่สามารถเก็บหมวกกันน็อกครึ่งใบหรือของใช้ประจำวันได้สบาย ส่วนพื้นวางเท้าแบบเรียบช่วยให้ขึ้นลงสะดวก เหมาะสำหรับผู้ขับทุกเพศทุกวัย สรุปและความคุ้มค่าที่เกินราคา X คือการผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่แตกต่าง เทคโนโลยีอัจฉริยะและสมรรถนะที่เต็มเปี่ยมในตัวเดียว ราคาคาดว่าจะอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้สำหรับผู้ที่มองหาสกูตเตอร์คันแรก หรือผู้ที่ต้องการรถคู่ใจที่ขี่ง่าย คล่องตัวและมีสไตล์ไม่เหมือนใคร Zoomer X ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะ แต่เป็นแฟชั่นไอเทมที่สะท้อนความเป็นตัวตนของคนรุ่นใหม่ได้อย่างชัดเจน Honda ได้ยกระดับมาตรฐานของสกูตเตอร์เมืองไทยอีกครั้งกับ Zoomer X สองพันยี่สิบหก ที่พร้อมพาคุณออกไปสัมผัสความสนุกทุกเส้นทางอย่างไร้ขีดจำกัด